Hello, is Dan Center City Hotel right here?
Oh, it's scam. Scam.
เชี่ยมาก เพิ่งรู้ว่าเนี่ย หลงทางอ่ะตอนเนี้ย ขนาดเปิด Google Map ยังหลงทางเลย สวัสดีจาก Malaysia นะครับ อยู่ที่ Kuala Lumpur เพิ่งเคยมาต่างประเทศครั้งแรก ก็คือที่ Malaysia นี่แหละ คือก็หาข้อมูลมาบ้างแล้วว่า มันจะต้องไปแลกไอ้ Touch and Go Card แล้วก็เติมเงินเข้าไปในบัตรนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้พวกจ่ายค่าอาหารค่ารถไฟฟ้าได้อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้เอาของมาเยอะนะ เอามาแค่ต่ำกว่า7กิโลเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียค่าโหลดกระเป๋าเพิ่มอีก เดี๋ยวมันจะเปลืองตังค์เพราะว่างบก็มีจำกัดนะครับ ก็เลยใส่เป้มาแค่นี้ นี่ไง way out Where I can buy Touch and Go card?
Maybe you can ask.
Excuse me, where I can buy Touch and Go card?
I don't know.
เออถามใครไม่มีใครรู้เลยแปลกๆนะ เดี๋ยวเอาไงดีอะเดี๋ยวลองเดินเดินดูก่อนละกัน มันมีทางออกข้างหน้าแล้วแต่ว่าอยากได้บัตรก่อนอะเพราะว่าไม่งั้นมันจะใช้ชีวิตยากไง เมื่อคุณมาถึงสนามบิน คุณสามารถสอบถามเคาน์เตอร์ KLIA Express อ๋อ KLIA Express มันไปทางนี้ นี่ไง KLIA Express เจอละเราจะซื้อยังไงวะ ยืนดูก่อนว่าเขาทำยังไงจะได้ทำตามถูกนะ Excuse me,
Yeah.
I will go to Chinatown. The name of destination?
Chinatown.
Yeah.
Chinatown Central Market, Pasar Seni.
Central Market.
Yeah, or Pasar Seni.
Okay. มันให้กรอกอีเมลด้วย คือไม่รู้จะให้กรอกไหมนะครับ QR code ที่ใช้ได้มันก็จะมีอยู่แค่แอป พวกนี้แล้วผมไม่มีทำไงดีวะ เราลองใช้บัตรเดบิต credit card ดิ มันจะใช้ได้เปล่าวะวีซ่าก็มีนะ เดี๋ยวลองดู ใช้บัตรวีซ่าทำไมไม่ได้วะ เข้ามาได้แล้วนะครับ เพราะว่าในแอป True Money อ่ะมันมี Alipay อยู่ ก็เลยกดจ่ายตรงนั้นได้ เนี่ยโดนไป 55 ริงกิต เดี๋ยวทีเนี้ย มันก็จะมีตู้ไอเนี่ยอยู่อ่ะ เดี๋ยวจะลองซื้อการ์ดนี้ดู การ์ดนี้มัน10ริงกิตเหรอ แล้วจะจ่ายยังไง Insert cash อ๋อ ใช้เงินสดเหรอ เอาไป50เอ้าทำไมอ่ะ <laughs> คือต้องใส่เฉพาะ10ริงกิตอย่างเดียวเลยเหรอ มันไม่เติมให้เหรอ สมมติว่าเราแบบใส่ไป10ริงกิตอย่างเงี้ยมันก็จะซื้อให้ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่มีแบงค์10ไง มีแต่แบงค์50เงี้ย ก็อยากให้มันเติม40ไปเลยอะเดินสำรวจดูนะรางรถไฟเป็นยังไงบ้างบ้านเขา มีเส้นทางรถไฟไปไหนบ้างเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เนี่ยสภาพรถไฟก็ผมว่าก็สะอาดดีนะ มันก็คนไม่เยอะดีครับ ตรงเนี้ยมันจะมีประตูกั้น แต่ทำไมตรงนู้นมันไม่มีวะ KL Sentral
Yeah, this train go to now.
โอเค นั่งไหนก็ได้มั้ง มันไม่มีบอกว่านั่งไหน นั่งไหนก็ได้เหรอ เออ ก็นั่งไปเถอะไอ้เชี่ยนี่มัน VIP Service นี่หว่า <laughs> นึกว่ามันจะนั่งตรงไหนก็ได้ เกือบหน้าแตกแล้ว <laughs> ย้ายไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านี่นะครับ วิ่งประมาณ140กว่าๆเกือบ150อะไรเงี้ยก็ถือว่าเร็วใช้ได้เหมือนกันนะ Hello, I am gonna go to Chinatown.
Chinatown go straight on the LRT.
Okay, MRT.
LRT, LRT.
Okay, thank you. เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆก่อนว่ามีอะไรบ้าง Welcome to Stay Central Kuala Lumpur นะฮะคือจริงๆจะไปต่อที่ไชน่าทาวน์เดินมาดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้างแต่เดี๋ยวไปนู้น โอ้สถานีมันก็ใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวลองเดินไปดูที่เซเว่นของ Kuala Lumpur ดีกว่า มีอะไรขายบ้างเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูราคาด้วย
黃點會啦，
อันนี้ชาลิปตันประมาณ 3.6 ริงกิต
你要啊？我唔愛，我車都有，喺發幾度。
สาหร่ายเถ้าแก่น้อยด้วย 1.9 ริงกิต 14.5 บาทนะ ต้องมาซื้อตั๋ว Hello, I wanna go to nearest by Chinatown.
Chinatown, Pasar Seni.
Pasar Seni, how much?
You need to buy from machine over there.
Oh,
Press number 5. Press number 5 and then pick Pasar Seni.
Red Line LRT, right?
Yeah, LRT number 5 and then pick Pasar Seni. This one.
Pasar Seni. Oh, just one station.
Yeah, just one station.
Oh, okay, thank you. Oh, can I use cash or scan?
Yeah. Card also can. You want to use cash or card?
Okay, boss
Okay.
paying.
Yeah, if you want to use cash, I can change to the smaller notes for you.
Ah, okay. How much?
Just give me the 50, I will change for you. Here you go. 50 ringgit. Use the blue color for payment at machine.
Thank you. Oh, okay, thank you. อ๋อ คือเขาไม่ได้ให้ตั๋วมาเลยอะแต่ว่า เขาให้แลกเงินมา แล้วค่อยมาซื้อตั๋ว เออทำไมเขาไม่ขายตั๋วเลยวะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ฟาซาเซนี่1.3 ริงกิตนะ ก็ต้องจ่าย2อ่ะ ตอนนี้จ่ายไป1ริงกิตละ แล้วก็มัน 1.3อ่ะมันไม่ลงตัว อ่ะทีนี้อ้าวมันไม่มีทอน ก็คือจ่าย2ก็คือจ่าย2ไปเลยเหรอ อ๋อ มีทอนได้นี่หว่าเจ๋งว่ะ อ๋อ ได้เหรียญมาละ อ๋อ โอเค รู้ละ 1.3 แล้วก็อันนี้คือเป็นเหรียญนั่นแหละ แล้วก็จะมีเหรียญ อันนี้20 อันนี้50นะ ก็จะกลายเป็น70เซนละ อ๋อ ผมก็นึกว่ามันไม่มีทอน สแกนแล้วป่ะ ใช่ สแกน
Next station, Pasar Seni.
ออกได้แล้ว เย่ไม่รู้แม่น้ำอะไร มันเป็นคลองหรือเป็นแม่น้ำวะ เป็นคลองนะ คลองใหญ่มากเลยไปหาของกินก่อน เพราะว่าตอนนี้หิวมากเลย กินแค่ขนมปัง2ชิ้นที่ดอนเมือง แล้วก็บินมาเนี่ยก็ไม่ได้กินอะไรอีกเลย หิวตอนนี้รถเมล์ Clean Energy อันนี้คืออะไรอ่ะ คือตรงนี้เป็นวัดอินเดียวัดฮินดูเหมือนวัดแขกที่สีลมป่ะ คล้ายๆกันนะ มีกางเกงช้างด้วย เออฮิตมาถึงมาเลยเลยนะ Hey bro, what's up man, buy what? <laughs> ร้านขายนาฬิกาเพียบเลย แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบ ของคือจะมีพวกกระเป๋า มีนาฬิกา มีเสื้อผ้าแหละ ไอ้นี่มันร้านแหละ มันเหมือนคล้ายๆไอ้แฮมเบอร์เกอร์หรือไม่ก็เคบับ แต่เขาบอกว่า must buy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  นะครับ fresh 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 คูณ5ไปเลย ผมจะลองเอาสักอย่างหนึ่งอะไม่รู้ลองกินดูผมว่ามันน่าจะอร่อยนะ Yo bro, choose for me one that you think delicious.
This one, 29.
Okay, this one. Okay, this one. Floss baklava bun with egg. เออ ลองกินดู Why you know I'm Thai? Are you Malaysian? Are you Malaysian? No. Myanmar. ขนมปังที่ซื้อจากร้านพี่คนละแกครับ ลองชิมดูนะมันอร่อยปะ อร่อย มันเป็น หมูหยอง มีเบคอน มีไข่เจียวบ้าง อร่อยนะ กินข้าวเสร็จอะเดี๋ยวไปเช็คที่พักละ ของไปเก็บแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวต่อ Thank you. 34 ringgit, right?
Yeah, 34.
34 32 32 plus 2
Right, two.
โอเค
Thank you.
Yeah, 谢谢。 Green apple 2.8 ริงกิตนะครับ 2.8 อันนี้ 5 2 1 รสชาติมันก็คือแอปเปิลเขียวใส่โซดา เดี๋ยวข้ามถนนกัน มันจะมีที่อยู่บอก ตรงนี้นะ ก็คือจริงๆเห็นแล้วแหละว่าที่อยู่ของโรงแรมมาอยู่เนี้ย ใช่ปะวะ ถึงยังเนี่ย ตรงนี้แหละมั้ง Hello, is Dan Center City Hotel right here?
Oh, it's scam. Scam.
Oh, okay, sorry. แย่ทุกคนตอนเนี้ยที่ผมจองโรงแรมไว้ในแอปเขาปักหมุดมาที่เนี่ย ผมไปถามเขาแล้วข้างในอ่ะเขาบอกว่ามันคือ scam คือเขาก็เอาชื่ออื่นอ่ะมาทำเป็นเหมือน มีห้องว่าง ให้พักอะไรเงี้ยแต่ว่าปักหมุดเป็นที่นี่ เชี่ยมากเพิ่งรู้ว่าเนี่ย ว่าจะหา ที่พักใหม่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวค่อยแจ้งทางแอปอีกทีว่าโดนโกงอะไรเงี้ยให้เขาคืนเงินให้นะ โรงแรมอื่นที่จองไว้ก็จะโดนเหมือนกันไหมเนี่ย เริ่มกังวลละ นี่นะครับ โรงแรมชื่อเนี้ย Dan Center อะ Dan Center City Hotel อะ คือมันลงไว้ในแอปแอปหนึ่งที่สำหรับไว้จองโรงแรม ต้องหาที่ใหม่ด่วนเลยเพราะว่าไม่งั้นคืนนี้ไม่รู้จะนอนไหนนะ เดี๋ยวลองไปดูโฮสเทลก่อนละกัน ห้องหนึ่งพักรวม4เตียงใช่ไหม2 คืน329 บาท เอาไงดีอะ เราควรจะเดินไปดูดีไหมถ้าสมมติว่ามันมีตัวตนอยู่จริงๆอ่ะเดี๋ยว walk in ไปเลยไม่ต้องจองผ่านแอป โห2 กิโลเลยเหรอวะ Revopackers จริงๆมันน่าจะมีตัวตนอยู่นะ แต่เดี๋ยวลองเดินไปดูเลย ถ้าไปจองผ่านหน้าเว็บเดี๋ยวแม่งโดนอีก ในขณะที่ผมกำลังจะเดินไปที่พักใหม่นะเนี่ยตอนนี้มาถึงไอ้ ตึกสูงๆอ่ะ ตึกเมอร์เดก้า โคตรสูงเลย เอ้ยเขายังสร้างไม่เสร็จเหรอมันมีนั่งร้านอยู่ข้างหน้า ใช่ปะวะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆดิ มันสูงประมาณ118ชั้นได้อะโอ้โหแบบสูงมากเลยนะ โอ้แย่ละผมเดินมาผิดทางว่ะมันเป็นทางรถวิ่งอ่ะแล้วมันไม่มีทางคนเดินเลย ทำไงดีวะ มันไม่ค่อยมีรถวิ่งมาก็อาจจะเดินได้ละมั้ง เนี่ยพี่ฝรั่งสองคนนั้นเขาก็เดินไป เขาก็คงหาทางเดินไม่เจอเหมือนกัน <laughs> ก็พยายามเดินหลบๆรถอะ โอ้สูงมากเลยตรงนี้ เนี่ยผม หลงทางอ่ะตอนเนี้ย ขนาดเปิด Google มันยังหลงทางเลย <laughs> เพราะว่า บางเส้นทางอ่ะ มันไม่สามารถเดินได้ผมก็เลยหาทาง เลาะ มาเนี่ยจนผมเดินรอบตึกเมอร์เลกาแล้วเนี่ย ผมมองเข้าไปข้างในอ่ะมีเหมือน พนักงานต้อนรับอ่ะเขายืนเก๊กอยู่อ่ะยืนเท่อยู่ ฟ้าร้อง ฝนกำลังจะตกนะครับเดี๋ยวผมว่าต้องรีบเดินแล้วล่ะเดี๋ยวฝนตกแล้วจะเปียกนะครับ นี่กำลังก่อสร้างอยู่ Keep fighting bro. Yeah, keep fighting. หลังจากที่เดินมาไกลมาก ตอนนี้ถึงละ โรงแรมที่ผมดูในแอปตะกี้มันชื่ออะไรนะ Revopackers เหนื่อยนะ Hello, is there a room available? How much?
50.
50
Yes.
ringgit.
Ringgit.
Oh, 50 ringgit. If I book from booking.com, I get 43 ringgit, right?
No, no, no. It's starting price. After this, you pay. You are local or foreigner.
Ah, okay.
You pay taxes, fee, also tourism tax.
Not including tourist tax.
It's only starting price.
Okay. Can I pay where?
Your passport. I show you room.
ห้อง 312. โอเค second floor.
Yes, I give you blanket.
Thank you. โอเค ได้ห้องแล้วแอร์ก็เย็นดีครับ อันนี้เป็นห้องน้ำลองเข้าไปดูหน่อย มีน้ำอุ่นส้วมทิชชู่ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บของกันเพราะว่าเดินมาเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวดู อันนี้ก็เหมือนจะเป็นห้าง อะไรอะลาล่าพอร์ตอะไรสักอย่างอะนะ เดินผ่านมาเมื่อกี้ เดี๋ยวขอพักแป๊บนึง เดินมาทั้งวันแล้วเหนื่อยมากเลย <laughs> เหงื่อท่วมอะไอ้ข้าวที่กินไปตอนเที่ยงอะจ้อยหมดแล้ว